เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาดูช่อง T5PX นะถ้าอยู่กับผม T5PX ทุกคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้ผมมาทำอะไร แล้วก็พูดอย่างนี้ทุกคลิปอ่ะ ก็ตามชื่อคลิปเลยครับวันนี้ผมมารีวิว skin ของ Primal Groudon เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมรีวิว Primal Groudon และอธิบาย skill ต่างๆ ของตัวมันนะครับ ก็อย่าลืมไปดูนะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ โอเค แล้วใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มเกมนี้ก็อย่าลืมไปเข้าด้วยนะครับ วันนี้สมาชิกกลุ่มผมเห็นว่าไปถึง 6,500 คนแล้วนะครับ เยอะมากๆนะ โอเค ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาบอกกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ก็อย่างแรกก็คือลงชื่อเข้าใช้ วันนี้เป็นวันที่ 7 ของผมแล้ว ก็ผมก็จะได้รับของผมได้รับเพชรมา1,100แล้วก็ได้รับเพชรตรงนี้อีก1,100 <laughs> โอเค ก็รางวัลมือใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็ได้รับซารูทฟรีนะเดี๋ยวผมกลับแบบกดรับไปเลย เราได้ซารูทฟรีอ่ะ เนี่ยก็จะได้ซารูทมาอย่างนี้เลยนะ เป็นตัวละครที่ติด meta ยาวนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็แค่ login เพียงแค่ 7 วันเท่านั้นนะครับ คุณก็จะได้รับซารูทไปแบบฟรีๆแล้ว แล้วก็ได้เพชรอีก 20,000 นะครับถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ของขวัญเทศกาลอย่าลืมไปรับนะครับ login 9 วันได้รับ ตัวละครฟรีนะครับ ผมรับไปเลยวันนี้วันที่ 7 ได้รับอีก 3,000 เพชรและอีก 20 ที่เอาไว้อัพดาวนะครับ โอเคเราเข้าห้องเรียนดีกว่า วันนี้โปเกมอน นี่ครับผมซื้อ skin มาแล้วนะ ผมซื้อ skin มาแล้ว ซึ่ง skin มันบวกอะไรบ้าง skin ใช้เพชร100,000นะครับ ในการซื้อนะเกมนี้ใช้เพชรเพียงแค่100,000นะครับในการซื้อนะ โอเคผมเข้าไปดูเลย นี่ใส่ skin ก็โบนัสแฟชั่นนะครับ ก็บวก P Attack 5%แล้วก็ Special Attack 5%แล้วก็อัตราคี5%ครับ ถือว่ามีนี่คือดีมากๆ มีคือดีมากๆอะ ไม่มีไม่ได้จริงๆครับ หรือใครที่แบบชอบในตัวการ์ดอนเหมือนผมอยู่แล้วก็สามารถซื้อได้ครับในราคา 100,000 เพชรนะครับ เกมนี้เขาแจกเพชรเยอะแล้วครับ แน่นอนว่ายังไงก็มีทางซื้อแน่นอน เพราะว่า skin มันสวยมากครับ หรือใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนเกี่ยวกับเกมนี้ก็บอกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ผมปั้นอยู่ในทีมนะ ในทีมหลักผมมีตัวปั้นอยู่เยอะแยะนะครับ หรือว่าจะให้ผมรีวิวตัวในทีมหลักก็ได้ ผมได้หมดเลย ก็ skin มันไม่ได้บวกอะไรมาก มันจะ stack เพิ่มเติมนะ ก็แบบบวกแค่นิดเดียวอ่ะ มันไม่ได้เยอะ ดู ว่าผมแบบไม่ได้อัพเลยไปเพิ่มเลยนะ ดูจริงๆผมไม่ได้อัพเลยไปเพิ่มเลยอัพแค่ skill ครับนิดหน่อย ขออัพ skill เพิ่มให้มันเต็มเลยแล้วกัน คือตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เป็นในทีมหลัก ศักยภาพนี้ก็ไม่ได้อัพนะอะไรไม่ได้อัพเลย ไม่ได้อัพสักอย่างครับ เท่ไหม ผมว่าเท่มากนะ skin มันค่อนข้างเท่นะครับ ผมไปรีวิวแบบ อะไร แบบยังไม่ใส่ skin นะแต่ว่าผมเคยรีวิวแบบยังไม่ใส่ skin ไปแล้วอะ งั้นผมพาไปดูแบบยังไม่ใส่ skin อีกรอบหนึ่งเลยกันครับ แบบยังไม่ใส่ skin แล้วจะ ulti หน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะรีวิวอีกรอบนะ ง่ายคนที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เขาได้มาดูในคลิปนี้นะ แค่โมเดลหลักมันโมเดลร่างต้นมันก็เท่แล้วนะครับผมว่าไม่จำเป็นต้องซื้อ skin ก็ได้แต่ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อเลยครับ โอเค skill หนึ่งครับ normal skill นะ ตีธรรมดาไป ก็ปกติครับ ปกติเลย อันนี้เป็น skill โชว์ไปเลยครับ ความแตกต่างนี่ผมรีวิวไปแล้วนะครับเรื่อง skill หรือการอธิบาย skill นะก็คลิปที่แล้วมีหมดเลยครับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็อย่าลืมไปดูด้วยนะ เพราะผมอธิบายหมดแล้วครับ โห1,400,000ครับ skill 2โชว์พี่ ตัวเขาก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะครับแต่เป็นสีออกเข้มๆขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเซียนตีมา โอเคครับแล้วก็ปิดฉากด้วย ulti เลยนะยังไงก็ตายครับเพราะว่าแรงมากๆเลย ulti ของการ์ดอน Primal Groudon ผมก็มีแผนที่จะทำตัวอื่นเนี่ยนะครับหรือว่าใครที่อยากดูตัวไหนก็อย่างที่ผมบอกครับส่งมาให้รีวิวได้ หรือว่าส่งคอมเมนต์มาครับผม หรือใครที่อยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นหรือจะถาม ในอีกหลายๆเรื่องก็ทัก Facebook ผมมานะครับ ผมจะขึ้นไว้ให้นะ อ๋อมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันหมุนอย่างเงี้ย โอเคน่าจะ เป็นบั๊กของเกมหรือเปล่า เราได้รีวิวแบบ ไม่ใส่ skin ไปแล้วเรามาดูรีวิวแบบใส่ skin กันดีกว่า ใส่ skin ก็ stat ก็จะบวกขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ โอเคนั้นเราไปรีวิวแบบ ไม่ใส่ skin เอ้ยใส่ skin เลยดีกว่า ไอคลิปที่เราได้ผมพูดผิดนะครับจริงๆมันใช้เงิน60ล้านนะครับในการทำจาก S บวกไป S นะคือมันใช้60ล้านครับผมพูดผิดคลิปที่แล้วผมพูดว่า6ล้าน นี่ skill หนึ่งครับอ๋อแตกต่างกับ ร่างแบบไม่ใส่ skin อยู่แล้วนะครับ นี่ skill 2แบบใส่ skin ครับโอ้โห โอเคครับเรามาดู ulti กันดีกว่า ว่าจะเหมือนอะไรแตกต่างกันแค่ไหน ตั้งแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะมี skin โอ้เท่มากๆนะครับ นี่เป็นหุ่นยนต์นะครับ โอ้ พุ่งชนโลกเหรอขี่ยานพุ่งชนโลก 580,000โอ้หายเลย ทีเดียว จบไวมาก เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นแต่ว่า ก็ทำได้แค่นี้ ว่าผมจะไปนำเสนออะไรต่อดีนะ กิจกรรมมันไม่ค่อยมีแล้วครับผมจะนำเสนอแค่นี้แหละ ไม่ได้เพชร300ก็กิจกรรมก็เหมือนเดิมนะครับ อ๋อบอกก่อนดีกว่าว่ามีตู้อะไรเข้ามาใหม่นะจากตู้ที่แล้วเป็นเซลล่าก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนวันอาทิตย์ไม่ใช่วันอาทิตย์วันอังคารนะครับ วันที่อยากเห็นผมสุ่มตู้นี้ก็บอกได้นะครับผมสุ่มได้แน่นอน โอเค อัปเดตอันดับผมหน่อยดีกว่าครับเพื่อเจอผมใน arena ผมอยู่อันดับ7ของเซิร์ฟนะครับปัจจุบันนะอยู่อันดับ7ของเซิร์ฟนะครับ คนอื่นก็พลังเยอะมากแต่ผมตามได้ไม่ทันอันดับ1พลัง3ล้านแล้วอะ โคตรไวพลังเขาไวมากครับแล้วเวลก็ไกลมาก คือผมแทบสู้ใครเขาไม่ได้แล้ว ก็เป็นว่า คลิปนี้ก็จบไปแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับส่งผมไป300 sub ด้วยนะ และเป้าหมายของผมคือ 1,000 sub นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์แชร์กดให้ผมด้วยอย่าลืมนะผมจะย้ำตลอด ผมจะพูดซ้ำทำไม <laughs> ไม่เข้าใจตัวเอง เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ